โอ้โห
ปวดขี้ไงแต่ลิง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกล้งเยลอีกแล้ว โดยการ นี่ อันนี้คือยาถ่ายผมซื้อมาจากร้านยา เราจะใส่เข้าไปในน้ำให้เยลกินกัน โอ้โห เยอะเนี่ย คนละ หกหมดหกหมด โอเค ไปได้ ตัวจ๋า น้ำส้มมาแล้วจ้า ทำอะไรอยู่
ดูสาร
ดูซาน เดี๋ยวไปกินข้าวปะไปข้างนอกปะ ข้าวเด็ดไป
ดูนี่จบก่อนได้ไหม
โอเค
ไม่นั่งอ่ะ ไม่นั่ง
เดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวไปข้างนอกแล้ว หิวข้าว
กินไม่หมดเนี่ยเหลือตั้งเยอะกินเนี่ย
ก็เก็บไว้ไว้ค่อยกิน เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
อันนี้น้ำส้มยี่ห้ออะไรอ่ะ
แซนซ่า
กลิ่นมันขึ้นอ่ะกลิ่นมันแบบ
ทำไมอ่ะ
เคมีอ่ะสังเคราะห์อ่ะเออ
เหรอ ไม่รู้ไม่เคยกินน้ำส้มอ่ะอ๋อไม่ชอบกินน้ำส้ม ไปข้างนอกกัน ไง อร่อยไหมจ๊ะ
ผ่านมา
ก็ถ่ายกินข้าวไง
ฮะ
กินข้าวไง
ถ่ายทำอะไร
ตัว เป็นอะไร
รอทอนตัง
ฮะ
รอทอนตัง
ทำไมรีบไปไหน
ห้องน้ำ
ทำไมอ่ะ อ้าว ปกติกินข้าวไม่เคยปวดขี้เนี่ย
อ้าวเนาะยังไม่มาเลยไปก่อนได้ไหม
<laughs> ไปได้ เอาไปพร้อมกัน
ไม่ไหวแล้วว่ะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ ถ่ายอะไรไม่ถ่าย ไม่ถ่ายแล้วปวดขี้ อะไรเนี่ย ปวดขี้เราไปขี้ก่อนนะขี้ก่อนนะ ขี้ก่อนนะ ไปก่อนนะ นะพอไปก่อนนะ
ไปด้วยกัน
ไปแล้วนะไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้เอาไปด้วยกัน
ไปจริงๆนะ
ไปด้วยกัน
ไปจริงๆแล้วไม่รอแล้วนะไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไม่ได้
เดี๋ยวรอตังค์ทอนด้วยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตัว อ้าวไปซะแล้ว
รู้สึกเหมือนแบบท้องเสียอ่ะวันเนี้ยอีกนานไหมอะกว่าจะถึงอะ หนาวว่ะ
หนาวอะไรวะ
ให้แอร์
หนาวอะไรวะ
ให้แอร์เลย
เป็นไร เป็นไร
ปวดขี้ไม่อยากแค่กูปวดขี้ ไม่กูปวดขี้ไง
ปวดขี้ได้ไงปกติไม่เห็นขี้ไม่เห็นอะไรเลย
ปกติก็ท้องผูกนุ้ยแต่วันนี้มันปวด
แกล้งเปล่า
มันไม่ได้แกล้งจริงๆเนี่ยเดี๋ยวขนจะลุกก็เนี่ย
<laughs>
<laughs> อย่าแตะต้องเนื้อตัวตอนนี้ปวดขี้ ปวดจริงๆเฮ้ยไม่เล่นไงปวดขี้ไง
เออไม่เอาเดี๋ยวขี้เลอะรถ
เออแต่กูขี้บนรถนะ
ไม่เอาเหม็น
ซื้อถุงเด็กพวงมาลัยมาลองขี้
บ้าเหรอเหม็น ไม่ได้ เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วจะขี้บนรถได้ไง ไม่ปวดคิดไปเอง
คิดไปเองเฮ้ยอย่าตีเฮ้ยอย่าตีมันแบบมันไม่ได้คิดไปเองมันปวดขี้จริงๆเว้ยมันปวดจริงๆเนี่ย
เฮ้ยอย่าไปคิดว่ามันปวดดิ อย่าไปคิดว่ามันปวดดิ
ขี้นะ อย่ารู้ที่คนมันรู้ ว่าปวดขี้ไงแต่ลิง
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันรู้
ใจเย็น
ต้องร้องไห้แล้วเนี่ยปวดขี้อ่ะ
เฮ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เดี๋ยวขี้ใส่บนรถเลยนะ
ไม่เอาเหม็น ถ้าขี้ใส่รถนะซื้อรถคันนี้ไปเลยนะไม่ขับแล้วนะเหม็น
อย่าไม่หัวเราะดิมันปวดขี้เนี่ย
เอา
แล้วมันก็หัวเราะ
ยังหัวเราะยังหัวเราะ
หัวเราะแล้วมันก็ปวดขี้เนี่ยท้องมันสั่นเนี่ย โอ้ยลุงไปสิคะลุง
ขี้แล้วเหรอ
ไม่ได้ขี้
ทำไมเหม็นเหม็นอ่ะ <laughs> ขี้แล้วใช่ปะเนี่ย
ยังไม่ได้ขี้เลย
โอ
ไม่ได้ตด้ด้วยเนี่ย
ตัวทุเรศ ทุเรศชิบหาย ถึงแล้วถึงแล้ว
ดี
เปิดอยู่เปิดอยู่
เอากล้องลงมาทำไม ไม่ถ่ายไม่เล่นมันลง
อ่ะถือก่อนเปิดเข้าบ้านไม่ได้
เร็วดี
หากุญแจไม่เจอมีหลายดอก เกล้องมา เอาเข้าบ้านไปเลย <laughs> เข้าบ้านไปเลยเข้าบ้านไปเลย เข้าบ้านไปดิ นี่ขาย เป็นเปล่า
เอามากูไข่
ขายเดี๋ยวขายไม่ถูกขายมันต้องขายค่อยๆขายเดี๋ยวแควกุญแจมันเสีย นี่ต้องเปิดเดี๋ยวเปิดก่อนเนี่ยเออเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้ นี่นะ ขี่ได้ตามสบาย
อะไร
ทำอะไรอ่ะ
ขี้ดิ
โอเคโอเค เชียร์สนุกอ่ะจ๊ะ
อย่าแกล้งได้ปะ
จ้ะ โอเคโอเคโอเคตัว เขารู้แล้วทำไมตัวท้องเสีย
ทำไมอ่ะเพราะไม่ได้กิน
เขาทำให้กิน
ตอนไหน
น้ำส้ม ปวดมากปะเนี่ย
แล้วถ้าสมมติว่าเขาเป็นหนักทำไงต้องไปโรงพยาบาลทำไง
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่เป็น
เออ
ลองไหม
ไม่เป็นเขารู้เขาเรียนมาเขารู้ว่ากินแค่ไหนเหมาะสม
ลองไหมล่ะลองไหมคะ
ไม่ลองจ้ะไม่ลองจ้ะ
ลองไหม ไม่ถ่ายได้ไหม
ไม่ลอง
ไม่ถ่ายได้ไหมนั่นน่ะไม่ถ่ายได้ไหม
ใส่ ไปแค่นี้เอง
แค่ไหน
ใส่ไปแค่เนี้ย
โอ้โหแรงจะตายยาเนี้ย
เนี่ยแค่เนี้ย เห็นไหมเห็นนิ้วโป้งประมาณแค่เนี้ย
ก็ว่าอยู่ว่าปวดขี้จากไหน
ปกติตัวไม่ค่อยถ่ายไง
ก็ไม่ต้องหวังดีขนาดนี้นี่จะเอายาถ่ายมาให้กินเดี๋ยวกินเองรู้ไงรู้ตัวเองว่าต้องกินแค่ไหนไง
เออปกติก็กินอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็กินแต่ก็ไม่ได้กินเยอะไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
ก็ว่าอยู่ว่ากินน้ำส้มแล้วเป็นกลิ่นแปลกๆกลิ่นมันเหมือนสั่งคอเนาะ
ยังปวดขี้อยู่ปะเนี่ย
ไม่ปวดแล้วแต่หมดแรง
เป็นไรหมดแรงอ่ะ
ขี้ไง
งั้นก็จบคลิปละเดี๋ยวดูหน้าคนปวดขี้หน่อย หน้าเป็นเงี้ยคนปวดขี้ฮะ
หน้าคนหมดแรง
นี่ หน้าเหมือนคนเอ๋ออะ
นี่หมดแรง นี่หมดแรงปวดขี้
หน้าแบบเอ๋อ
ก็มันหมดแรงมันขี้มา3 รอบแล้วเนี่ย 2-3 รอบแล้วเนี่ย
ไม่ได้ตาหลังห้ามพูดขี้ในช่องมันไม่สุภาพห้าม
พูดว่าอะไร
ตาหลังห้ามขี้ด้วยมันไม่สุภาพ
เอ้า
เลิกขี้ได้แล้วเราอะ
ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่เวลาที่แบบจะมาถ่ายเขาอะไรอย่างงี้ป่ะตอนนี้เขาปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ราวป่ะดาลิง
โอเคโอเค
เออ
พอละพอละจบคลิปเนาะฝากแฟนๆหน่อยจ้ะ
ไม่ต้องอยากให้เขาแกล้งเยอะมากก็ได้
ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดระฆังนะครับแจ้งเตือนว่าเมื่อเรามีคลิปใหม่ก็อย่าลืมมาดูกันหลักๆช่องนี้ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเยลโดนแกล้งเป็นส่วนใหญ่
เอ้า ไม่เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยววางแผนก่อนจะไปแกล้งมันบ้าง
ไปขี้ก่อนไปตัวเหม็น โอเค
<laughs> เดี๋ยวคนเขาเชื่อหมดว่าเขาตดน่ะ
เหม็นไม่ขี้ไปเหม็นไม่ไหว
เขาไม่ได้
ไปออกกล้องไปออกกล้องไป
เขาไม่ได้ปวดไอ้
ไป แค่นี้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
เหม็นมากเลย